สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยยามแลงวันนี้แม่ต้อยจะมาอัปเดตบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะ อัปเดตบ้านให้เบิ่ง ว่าแม่ต้อยเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้หยุดอยู่ค่ะ เพราะว่า อีหล่าบ้านนา ไปขุดมันอยู่เนาะค่ะ ยังคาภารกิจ ส่วนตัวอยู่เนาะค่ะ ไปขุดมันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแม่ต้อยที่ว่าแม่ต้อยต่อเติมออกมาเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทั้งหน้าบ้านเนาะค่ะ หน้าบ้านที่ว่าน้ำมันท่วม แม่ต้อยก็เลยเอา ขี้ดินใส่ใหม่เนาะค่ะ เอาขี้ดินถมใหม่ ฝั่งทางนี้ ถมขี้ดินใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะแม่ต้อยก็ถมดินหน้าบ้านใหม่ ส่วนว่าด้านทางนี้แม่ต้อยก็ ขอบคุณบอสอีกเนาะค่ะ บอสหัวหน้าแพรวเฮาเพิ่นก็ได้ มอบหมาย ประตูเนาะค่ะ ประตู ประตูของหัวหน้าที่ว่าแม่ต้อยเคย บอกให้ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะว่า ไอ้ประตูที่ว่ามันยังใช้การได้อยู่เนาะค่ะแม่ต้อยก็ หัวหน้าเพิ่นก็ได้เอาให้แม่ต้อยมาสร้างบ้านต่อเติมบ้าน ให้มันดีเนาะค่ะ แต่ก่อนนี่ประตูหน้าบ้านแม่ต้อยก็จะบ่มีเนาะค่ะ จะบ่มีพอดีหัวหน้าเพิ่นเอาประตูให้แม่ต้อยก็เลย ขอบบุญขอบคุณหัวหน้าเพิ่น ที่เพิ่นมอบสิ่งดีๆให้กับแม่ต้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกองดินที่ว่า เอาถมเนาะค่ะ ถมน้ำท่วม เฮาก็ถม กำลังถมกำลังสะอยู่ ส่วนทางพุ่นก็ที่ว่า แม่ต้อยต่อเติมครัวเนาะค่ะ ต่อเติมครัว ช่วงนั้น แม่ต้อยก็ บ่ได้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ แอมแอมได้สองสองข้างแล้วเนาะค่ะ แอมได้สองข้างแล้วก็ยัง บ่ทันได้แล้วบ่ทันได้เสร็จกันเนาะค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วง ก่อสร้างอยู่ แอมแล้วใส่หน้าต่างแล้วข้างหนึ่ง ข้างทางด้านหนึ่งก็จะใส่ประตูแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ากันหมูกันหมา ไว้บัดหา หมาหาหยังเข้าบ้านเข้าหยังก็พอได้กันไว้เนาะค่ะ เพราะว่าหมา หลาย ส่วนทางด้านนี้ก็จะรกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงการก่อสร้าง ช่วงการก่อสร้างมันก็ บ่ได้เก็บปานใด นี่เนาะค่ะ แม่ต้อยก็ ต่อเติมมา ทั้งพีแล้ว ก็กำลัง บ่ทันได้เสร็จดีเนาะค่ะก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามแรงตามกำลังศรัทธาของแม่ต้อย ประตูตัวนี้ก็แม่น ของหัวหน้าอีกเด้อค่ะ เพิ่นมอบให้แม่ต้อยอีก หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เพิ่นดีกับลูกน้องหลายเพราะว่า แม่ต้อยก็ บ่ค่อย มีเงินซื้อปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามันก็ ยังใช้การได้อยู่หัวหน้าเพิ่นก็เอาให้มาใช้ ไป แบบ สวยงามเลยค่ะ หัวหน้าเพิ่นก็จะแม่นใจดีมอบสิ่งดีๆให้ กับแม่ต้อยส่วนพื้น ทางนี้ก็ ก็ยังบ่ทันได้เทพื้นเทหยังเนาะค่ะก็ยังบ่ได้แล้ว แม่ต้อยก็ เฮ็ดต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ต่อเติมไปเรื่อยๆตามกำลังศรัทธา ด้วยกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ที่มอบให้แม่ต้อยเนาะค่ะ แม่ต้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พร้อม ที่ เอฟ ซี ก็ มีน้ำใจ เป็นกำลังแรงใจ ให้แม่ต้อยเสมอมาคือกันเนาะค่ะ ก็ยังบ่ได้แล้วปานใด เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะต่อเติมไปเรื่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยๆเอา เฮ็ดจั่งใดเฮา มันคนน้อยเฮาก็ต้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆตามแรงของเฮาเนาะค่ะ ตามแรงของเฮา ส่วนหน้าบ้านนี่ก็ ดอกไม้งาม เต้ยรถเต้ยรังสิมัน เต้ย น้องเต้ยก็กำลังเข้าบ้าน เข้าบ้านพัก ดอกไม้สวยๆ ดอกอันนี้ เนาะค่ะ มักปลูกดอกไม้คือกันค่ะแม่ต้อยก็ได้ แม่ต้อยก็มักปลูกดอกไม้ บ่ว่าจะเป็นดอกอิหยังเนาะค่ะก็จะเฮ็ดเป็นสวนหย่อมไว้ทางหน้าบ้านนี่ หย่อมสวนหย่อมหนึ่งเนาะค่ะ เวลาแม่ต้อยเข้ามาในบ้านแม่ต้อยก็จะมาหด หดไปนำ เพราะว่ามันก็มีก๊อก สายหยอด ด้านซ้ายทั้งพีก็เป็นดอกไม้เนาะค่ะ เป็นดอกไม้สวยๆ ดอก ดอกดาวเรืองเนาะค่ะ ดอกดาวเรือง แบบสวยงามเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ดอกใหญ่ๆ ตอนซ้อน โอ้ย เฮียนอยู่ใกล้ทางรถพี่น้อง ก็สิอยากไล่รถแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ กำปลายทั้งพีก็จะเป็นดอกกระดุมทองแบบสวยงามเลยค่ะ เพิ่นปลูกไว้ โอ้ ถือขี้ดินใหม่งามคัก ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางบ้านป้าเนาะค่ะ ค่ะ ทุกคนก็จะมักชอบปลูก ดอกกระดุมทองกันเนาะค่ะ ไปทางบ้านแม่ต้อยก็จะปลูกดาวเรือง แล้วก็กระดุมทองนำเนาะค่ะ ค่ะ พาชมดอกไม้งามๆเนาะค่ะ พาชมดอกไม้งามๆของหมู่บ้าน ของแต่ละหมู่บ้าน บ้านป้านี่เพิ่นก็มักชอบปลูกดอกไม้เนาะค่ะ ดอกไม้สวยงามเลยค่ะ อันนี้ดอก อีมแตงโม แตงโม <laughs> โอ้ย ส้มดอกไม้ซื้อดอกแตงโมเอ้ย ชมดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ เอ้ย พาชมบรรยากาศดอกไม้งามๆ ดอกอันนี้ก็อยู่ทนดีเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พา เอฟ ซี ส้มดอกไม้งาม ดอกกระดุมทองค่ะ อันนี้ อัน อันนี้ดอกหยังก็เฮือเลื่อมเสื้อ ฮะ ดอกแท่งกล้วย ทั้งกล้วย <laughs> ดอกอันนี้ก็ ทนดีเด้อค่ะ เอฟ ซี คุณน่ะ สวยงามแบบ แบบบ่ บ่ไอ้ บ่ไอ้นี่ บ่โรยง่ายๆเนาะค่ะ จะสวยงามอยู่ตลอด สวยงามอยู่ตลอด จะมีสีขาว สีชมพู ผสมผสานกันไปเนาะค่ะ ไปทางนี้ก็จะเป็นต้นดอกกระดุมทองกับดอกเสียนเนาะค่ะ หมู่บ้านแม่ต้อย มักจะปลูกดอกไม้ไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้ทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกพุดเนาะค่ะ ดอกพุด ดอกพุดไว้ทำบูชา พุ่นน่ะบ่มีแต่เรือนแม่ต้อยได้เรือนช่างน้อยก็มีคือกันพู้นเรือนช่างน้อยเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวชมมันดอกไม้ฝั่งทางนี้ก่อน กลัวมัน กลัวมาหาช่างน้อยก่อน <laughs> พา เอฟ ซี ชมดอกไม้ รถก็แฮงหลาย กำไฟทั้งผีจะเป็นหน้าบ้านช่างน้อยเนาะค่ะ หน้าบ้านช่างน้อยก็ปลูกคือกัน ปลูกดอกไม้พุ่น ปลูกต้นกระดุมทองคือกันเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ งามคักค่ะพี่น้อง
อ๋อครับผม
สวัสดีช่างน้อยค่ะ
สวัสดีครับ เริ่มขายบัตรพี่น้อง ตอนนี้ทำมาเสียสามพันกว่าแล้ว
มื้อนี้
ข้าวเดียวมือเดียวนี่
สามพันหรอบ่
แมนสามพันกว่าเลย เพราะว่าแมน
มื้อนี้ มื้อนี้มา
แมนบริวันมากหรอก
พาเอฟ ซี มาหาบุกบ้าน บุกบ้านช่างน้อย
ส้มดอกไม้ย่ำแรง
ชมดอกไม้ยามมื้อแลง
ครับผม ส้มดอกไม้ย่ำแรงร่มรื่นตาดีตัวพี่น้อง ร่มรื่นตาดีมาก
แม่นค่ะ
ก็เดี๋ยวเบิ้งในแง่ครับผม
งามอีหลีเด้หมู่บ้านน่ะ แม่ต้อยจะปลูกดอกไม้ไว้ทุกบ้าน โอ้
ตรงพี่น้อง
ปลูกไว้เบิ่ง อันนี้จะเป็นดอกเสียนเนาะค่ะ ดอกเสียนแบบงาม ดอกเสียน
อากาศดีได้ป่ะเนี่ย อากาศดีดี
บรรยากาศดี <laughs> รถก็แฮงหลาย
รถขนดินได้พี่น้องกัน
<laughs>
ขนดิน
รถก็รถ รถก็หลาย รถขนดิน
ขนดินไปถมมองสิบสามไร่พยาบาลฟินแลนด์นะครับมองที่เฮ็ดโดมเข้าน่ะ
โอ้ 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 มองสั้นนั่นบ่
แมนจะไปถมหันน่ะมองสิบสามไร่ที่เฮ็ดโดมโดมเก็บเสียงน่ะ
อ
ตือนนี้พันกว่ารถแล้วตอนนี้
ม
ตอนนี้พันกว่ารถแล้วพี่น้อง
โอ้ พันก็ล้วนล่ะ
แมนน่าจะสองพันกว่าอยู่ดอก
ถ้าชม จักหน่อยนี่เราก็มีหม้องไลฟ์สดแบบสะดวกสบายแล้ว
แมน จะเฮ็ดโดมเก็บเสียงครับพี่น้องเราหลุดรอชมให้พี่น้องเด้อ
รอลุ้นรอชมกันค่ะ
โครงการใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ แม่ต้อยกับพา เอฟ ซี ชมสวนดอกไม้แล้วเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าจังพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่รถดินมาแล้วค่ะ ไปถม เอาไปถมที่สิเฮ็ดโดมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ กับหัวหน้าแพ้วเฮา เขาเจ้าก็จะ ขนดินไปถมไปเรื่อยๆ หลายชั้นละค่ะ เห็นแบบสูง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักวันเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยเสมอมาบ่ได้ถ่ายคลิปลงหลายมื้อหลายเว้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กับแม่ต้อยค่ะ สวัสดีค่ะ